ฮาแลนด์ไม่เคยคิดเข้าร่วมแมนยู เออร์ลิง ฮาแลนด์ สตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยอมรับว่าเขาไม่เคยสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ใช่สโมสรเจ็ดอันดับแรกที่เขาจะเลือก อย่างไรก็ตาม จากสารคดีที่เผยแพร่ที่ประเทศนอร์เวย์ ได้มีการเปิดเผยว่าฮาแลนด์ อันอิงเก้ฮาแลนด์พ่อของเขา และผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเขา ไม่ได้สนใจที่จะเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และจากรายงานข่าวได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้รับการพิจารณาจากนักเตะรายนี้เลย นั่นหมายความว่าสองพ่อลูกไม่ได้นับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่ที่พวกเขาต้องการ